ชมพระเครื่องวันนี้ พบกับเหรียญที่ชื่อเป็นมงคลที่สุด เหรียญหมุนเงินหมุนทอง หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล นี่คือเหรียญเดียวที่ใช้ชื่อหลวงปู่มาตั้งเป็นมงคลนาม เพื่อให้ผู้บูชาได้หมุนเงินหมุนทองสมชื่อหลวงปู่ครับ ความพิเศษของรุ่นนี้คือเป็นเหรียญที่ผ่านการปลุกเสกมากที่สุด ตั้งแต่พิธีเจริญลาภ เสาห้ามหาเศรษฐี จนถึงรวยทันใจ และที่สำคัญ ในพิธีเททองปี 2542 เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ มีลำแสงพวยพุ่งออกจากกุฏิหลวงปู่ครอบทั่วมณฑลพิธี บอกเลยว่าเข้มขลังสุดยอดครับ สำหรับเนื้อทองแดง บล็อกประคำ 19 เม็ด สร้างเพียง 9,999 เหรียญ ส่วนบล็อกประคำ 18 เม็ดแบบหนา ก็สร้าง 9,999 เหรียญเท่ากัน และบล็อกประคำ 18 เม็ดแบบบาง สร้างไว้ที่ 19,999 เหรียญครับ ใครมีไว้บอกเลยว่าหมุนโชคหมุนลาภร่ำรวยตลอดเวลาครับ หลวงปู่เคยกล่าวไว้ ของของฉัน ใครมีไว้บูชาจะทำมาค้าขึ้น ไม่มีวันจน นี่คือเหรียญที่เปลี่ยนชีวิตคนมานักต่อนัก ท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ ส่งมาประเมินราคากับกอบดาวเทียมได้เลยนะครับ